ข้าวเขาจะใช้ข้าวของอินเดียนะคะ หนานุ่ม หนึบ ร้านอันวาชาชักปัตตานียะยาโรตีนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่าย by ใจนะคะ ก่อนไปชมคลิปพี่เพนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ
วันนี้แปลกมากไม่มีคนปกติมาโต๊ะแทบจะไม่ว่าง
ขอบคุณค่ะ
สงสัยคนหยุดยาวไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหมด มีเมนูชาชักเยอะเลยนะคะ ชาชักกาแฟชัก ชาเขียวชักโกโก้ชัก โรตีธรรมดาหนานุ่มค่ะ ชิ้นละ20 บาท อร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนพามาทานข้าวหมกไก่กับโรตีหนานุ่มของร้าน ยะยาชาชักโรตีนะคะ อยู่แถว เส้นอิสรภาพค่ะ ก่อนถึงบิ๊กซีอิสรภาพ แล้วก็เขามีอีกสาขาอีก2สาขานะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่แถวแยกพานนก ก่อนถึงแยกพานนกฝั่งขาเข้าเมืองนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือวังหลังริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ แต่ว่าวังหลังนี้น่าจะมีแต่โรตีกับพวกชาชักอะค่ะ จะไม่มีข้าวหมกไก่ อร่อยมากค่ะร้านนี้ ก่อนนี้มากินบ่อยมากกินแบบเกือบทุกวันวันหนึ่ง2-3จาน กินจนเบื่อ <laughs> หยุดไปพักหนึ่ง นี่พาทุกคนมาดูกันนะคะ ว่ามีร้านอร่อยน่าสนใจย่านถนนอิสรภาพนะคะ ข้าวหมกไก่ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ นี่ ข้าวเขาจะใช้ข้าวของอินเดียนะคะ
มัสปาตี
เขาเรียกข้าวอะไรนะ
ข้าวมัสปาตี
ข้าวมัสปาตีค่ะ กิโลละ130เลยนะคะ เป็นข้าวที่ดีที่สุด ข้าวมัสปาตีเป็นข้าวของอินเดีย ปกติจะมีสีส้ม สีเขียว สีแดง วันนี้เห็นแต่สีส้มกับสีแดงค่ะ เม็ดจะยาวกว่าข้าวปกติ เมนูแนะนำอีกอย่างนะคะ ก็คือเบอร์เกอร์ charcoal นะคะ Black Burger เซตนี้ราคา
49
49 บาท แล้วเมนูที่ต้องสั่งให้ได้ก็คือโรตีหนานุ่ม ก็มีหลายอย่างนะคะ มีโรตีไข่ใส่ไข่แล้วก็ใส่กล้วยใส่ช็อก แล้วแต่เราจะสั่งแต่พี่เพนชอบทานโรตีหนานุ่มค่ะ อร่อยมาก ฝังใจตั้งแต่ตอนเด็กๆกินโรตีแบบนี้รถเข็นที่มาขายหน้าบ้านที่สวีนะคะ แล้วก็มาเจอที่นี่แหละ ที่เหมือนกับที่เรากินตอนเด็กๆเลย อร่อยมาก นี่ค่ะ หนานุ่ม หนึบ อร่อยมากฟินสุดๆโรตีเขานุ่มมาก อร่อยมาก อร่อยฟิน เห็นชัดไหมเนี่ยกล้องเห็นชัดไหมเนี่ย อร่อยมาก วันนี้ร้านเราไม่เยอะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่าย 3จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ หยุดวันศุกร์เว้นศุกร์ คืออาทิตย์เป็นอาทิตย์นะคะ เฉพาะวันศุกร์นะคะ ร้านเขาเป็นร้านฮาลาลนะคะ ร้านอาหารอิสลาม เป็นคนอิสลามมาจากทางใต้ปัตตานียะลาเลยค่ะ อาหารเขาก็เลยจะมีเฉพาะไก่กับเนื้อนะคะ เมื่อก่อนมีข้าวหมกแพะด้วย เดี๋ยวนี้พี่เพนไม่แน่ใจว่ายังมีหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยสั่ง ลองมาทานกันดูนะคะ แนะนำอร่อยมาก confirm ความอร่อยค่ะร้านนี้ แล้วก็นั่งห้องแอร์สบายๆ ใครที่เอารถมา
สามารถจอดริมฟุตบาทหรือว่าไปจอดที่
ในวัดมอญกันนะคะ หรือไม่ถ้ามารถไฟฟ้าก็สามารถมาได้นะคะ แต่ต้องเดินมาประมาณ 200 เมตรเลยค่ะ ข้ามสะพานเจริญพาส มารถไฟฟ้ามาลงที่สถานีอิสรภาพได้นะคะ แล้วก็รถเมล์ที่ผ่านก็มีสาย 40 ที่พี่เพนรู้กับสาย 57 56 57 ผ่านปะไม่รู้ ลองมาทานกันดูนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
วัดอยู่ในซอยข้างๆเขาเรียกวัดอะไรอะเฮีย
วัดใหญ่ศรีสุพรรณ
ไม่ใช่ นะคะก็จะ